มา สวัสดีนะทุกคนพวกเราอยู่เกม
สวัสดีนะทุกคน
World 2
สวัสดีนะทุกคนพวกเรากลับมาใน RoTube เราไม่ได้พูดนั่นเสียงเธอเรากลับมาใน RoTube นะทุกคนเพราะอยู่
นั่นเสียงนะคุณ มาทุกคน มาไปเลย
ก็หลังจากคลิปเดี๋ยวนะ PC เราหาย อ๋อสามารถ
ออกกัน
move PC ได้ด้วยเหรอ
จริงเหรอ
โย
เฮ้ย
ได้ด้วยอ่ะ What
ขยับ PC ได้เหรอ
เออได้ได้ได้ขยับ PC ได้แต่ก็
ดูดิ
หลังจากคลิปที่แล้วนะทุกคนก็พวกเราก็ได้ผลิตวิว แล้วก็มี subscriber มา1,000แต่ว่าเมนดี้เขาแบบ เล่นแบบหลังกล้องอะหมายถึงแบบ เมนดี้เขาแบบตอนนี้ subscriber เยอะกว่าเราอะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นเมนดี้มีอยู่ 6,000 subscriber ซึ่ง bro
เนี่ย
เราจะรีบทำวิวนะทุกคนก็ เดี๋ยวเรารีบมาทำ ไม่มีคนถึง1 million subscriber หรอ
ไหนอะ
GG is nice bro แต่ว่าในคลิปนี้เราก็จะ มาเป็นยูทูบเบอร์กันนะทุกคนก็ถ้าทุกคนยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็ไปดูเลยนะ แต่ว่าวันนี้เราคิดว่าที่ไอตรงนั้นเป็นแบบนั้นนะมันไอปุ่มม่วงเป็นแบบนั้น เพราะว่าเกมใหม่ไงเข้าใจไหมเนี่ย ก็ไหนๆก็แล้วนะทุกคนเดี๋ยวในคลิปนี้พวกเราจะมา
Excellent
ฟาร์มวิวนะทุกคนแบบ ให้พูดยังไงดีแบบทำให้ช่องพวกเราเติบโตนะ แล้วก็ อัปเกรดบ้านของพวกเรา
ใครสปอนเราเร็วกันตัดต่อก็คือ27
editing 100 total 101ก็ อย่างแรกเราต้องนอน โอ้โห subscriber มาช้ามาก PC parts เรามีเพชรอยู่เท่า